คิวที่แปดสิบแปดค่ะ
จะมาคิวนั่งเล่นกันก่อนนะครับโหมะนาวสี่แก้วนี้ของใคร
มะนาวสี่แก้วของอาเฮียเฮีย
อาเฮียเฮียทั้งหลาย
อาเฮีย
<laughs> อาเฮียมา
อ้าวมะนาวค่ะ ค่ะ ผู้เอาส่งเราเอง
ไปทำต่อเร็ว
ชนนี้เลยมะนาวแก้วหนึ่งจำได้มาคิวอยู่ตรงนี้จ้ะพี่ตรงข้างของกระดาษทิชชู่
จะ
ไม่ โรงเรียนเปิดยัง ยัง ยังอ้าวเขาเปิดกันหมดแล้วอ่ะเปิดวันไหน
สี่สี่
สี่สี่
สี่
อ๋อสี่
อีกสี่วัน
สี่หรือแปดก็ไม่รู้นะชัวร์
อ่า
มาจากตรงไหนอะพี่
ปังศิลาทอง
ปางศิลาทองอ๋อไกลเหมือนกันนะ
ไกลเลยแหละ อ้าว ชาไม้แปดแปด
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็สั่ง
มีค่ะ
โอ้บรรยากาศคึกคักมากครับด้านด้านใน
แปดสิบแปดบาทค่ะ